ในอาณาจักรเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มผู้หนึ่งใช้ชีวิตกับภรรยาของเขาชื่อนางนี และลูกสาวชื่อนางเอก ชายผู้เป็นสามีมีอาชีพเป็นพ่อค้า ต้องออกเดินทางไกลเพื่อไปค้าขายลูกปัดและอัญมณี ที่ดินแดนห่างไกล กว่าจะกลับมาบ้านได้สักครั้ง ก็กินเวลาหลายปี เช้าวันหนึ่งที่แสงแดดยามเช้าสาดส่อง สามีกอดภรรยาและลูกสาวด้วยความอาลัย ที่รัก พรุ่งนี้เขาต้องออกไปค้าลูกปัดอีกแล้ว เหมือนว่าคราวนี้จะต้องใช้เวลานานกว่าปกตินะ นางนีภรรยาจับมือสามีไว้แน่น น้ำตาคลอเบ้า เธอรู้ดีว่าการจากลานั้นหมายถึง ความเหงาและความอ้างว้างที่ต้องเผชิญอยู่หลายปี อยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนบ้านได้มาชวนสองแม่ลูกออกไปหาฟืนด้วยกัน นี่นางนีจะไปหาฟืนเหมือนกันหรอ ไปด้วยกันสิ นางนีตอบรับอย่างรวดเร็ว ถ้างั้นรอสักครู่นะ เดี๋ยวข้าไปด้วย เธอรีบหันไปเร่งลูกสาว เร็วเข้าลูก เราจะออกไปหาฟืนกับพวกป้าแล้ว นางนีนำลูกสาวไปในป่าลึก เธอให้นางเอกตัดหน่อไม้และฟืนท่อนเล็กๆ ส่วนตัวเธอจะรับผิดชอบตัดฟืนท่อนใหญ่ เมื่อพบเป้าหมายแล้ว หญิงสาวก็คว้านขวานของตนไว้ในมือ ก่อนจะเงื้อขวานลงบนลำต้นไม้อย่างแรง แต่เนื่องจากขวานนี้ถูกใช้งานมานาน ด้ามขวานก็เริ่มหลวม เมื่อฟันลงไป ขวานจึงหลุดออกจากด้าม ตกลงไปในหลุมขนาดใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยใบไม้ อ่ะ ทำยังไงดีอะแล้วเราจะใช้อะไรตัดฟืนล่ะทีเนี้ย นางนีโมโหมาก เพราะไม่รู้จะนำขวานกลับมาได้อย่างไร นางเอกเห็นแม่ทำขวานตกลงไปในหลุม ก็เดินมาอยู่ข้างๆผู้เป็นมารดาที่กำลังนั่งมองหลุมนั้นอยู่ด้วยความสิ้นหวัง จังหวะนั้นเอง เด็กสาวก็เห็นงูเก่งกองตัวใหญ่เหลืออยู่ใกล้ขวาน นางเอกร้องไห้ด้วยความกลัว งูเก่งกอง หนูกลัว แม่ ไม่เป็นไรนะเด็กดี ไม่เป็นไร นางนีรีบกอดลูกสาวไว้ เมื่อเห็นว่าไม่มีทางออก นางนีจึงตัดสินใจอ้อนวอนต่อหน้าหลุมนั้น โอ้ งูเกงกอง ได้โปรดช่วยนำขวานออกมาจากหลุมนี้ที ข้าจะขอบคุณมากนะ เสียงอันเย็นยะเยือกของงูเก่งกองดังขึ้นมาจากก้นหลุม ไม่ละเว้น จะมีทางเดียวคือ เจ้าจะต้องมาเป็นภรรยาของข้า ข้าจึงจะหยิบขวานให้เจ้า ได้ยินดังนั้น นางนีรู้สึกตกใจและหวาดกลัวอย่างยิ่ง แต่เพราะเธอต้องการขวานคืนมากมากกว่า เธอจึงตัดสินใจตกลง ก็ได้ แต่เอาขวานขึ้นมาให้ข้าก่อน เจ้างูตกลงที่จะหยิบขวานคืนให้นางนีทันที นางนีได้ขวานคืนแล้วก็เรียบจูงมือลูกสาวกลับบ้านทันทีอ๋อเร็วเข้าลูก เราจะกลับบ้านกันแล้ว แต่เมื่อถึงบ้าน นางนีก็เกิดอาการกลัวจนหน้าซีด เพราะเธอไม่สามารถผิดคำสัญญาได้ เธอรู้ดีว่าคำสัญญาที่ให้ไว้กับสัตว์วิเศษนั้นต้องชดใช้ด้วยชีวิตจริง เธอคิดว่าในตอนเย็น เธอจะบอกให้ลูกสาวไปเชิญเจ้างูมาที่บ้าน เมื่อถึงเวลาพลบค่ำ นางนีส่งลูกสาวไปเชิญเจ้างูมาที่บ้าน มานี่หน่อยสินางเอก มีอะไรคะแม่ ลูกไปเรียกเจ้างูแกงกองนั้นมาที่บ้านให้แม่หน่อย แม่จะผิดคำสัญญาไม่ได้ นางเอกตัวสั่นได้ด้วยความกลัว แต่หนูกลัวจังเลยค่ะแม่ นางนีพูดเสียงเข้ม ไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก ลูกต้องเชื่อฟังแม่นะ นางเอกตัวสั่นไปทั้งตัว แต่ก็จำต้องทำตามที่ผู้เป็นมารดาสั่ง งูเกงกองเลื้อยออกมาจากรูแล้วเดินทางไปที่บ้าน เมื่อมาถึงมันก็เลื้อยตัวไปชั้นบนของบ้าน เพื่อจะนอนกับนางนี นางนีกรีดร้องด้วยความกลัว เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย งู งู ช่วยด้วย งูเกงกองกล่าว ข้ามาเพื่อรับเจ้าเป็นภรรยาตามสัญญาที่เจ้าได้ให้ไว้ นางนีพยายามต่อรอง ไม่ได้นะ ถ้าแต่งงานแล้ว แล้วอีกกี่วันกี่เดือนที่สามีของเจ้าจะกลับมาบ้านสักครั้งล่ะ เขาออกไปหาลูกปัด 2-3 ปีถึงจะกลับบ้านสักครั้ง พูดจบ นางนีก็ได้ตกลงปลงใจร่วมรักกับเจ้างู โดยการผิดศีลในขณะที่สามีไม่อยู่
พวกเขาทั้งคู่นอนด้วยกันจนถึงเช้า ก่อนที่งูเกงกองจะกลับไปยังรูของมัน โอ้ นี่ก็เช้าแล้ว ข้ากลับรูก่อนนะ เจ้าจะให้ข้ามาหาอีกเมื่อไหร นางนีตอบด้วยใบหน้าที่ซีดเซียว ถ้าพร้อมมาได้ตลอดเวลา เจ้าจะมาที่นี่ทุกวันก็ได้นะ ไม่มีปัญหาหรอก แล้วถ้าสามีของเจ้ากลับด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้ลูกไปตามเจ้ามาก็แล้วกัน หากสามีข้ากลับมาที่บ้าน ลูกสาวของข้าจะไม่ไปเรียกเจ้ามา และทุกๆเย็น นางเอกจะถูกส่งไปตามงูแกงกองมาที่บ้าน นางเอกทั้งกลัวและโกรธแม่ของเธอที่หักหลังท่อและเป็นชู้กับงู จนกระทั่งเวลาผ่านไป นางนีก็เริ่มตั้งท้อง วันหนึ่ง สามีของนางนีได้เดินทางกลับมาจากการค้าลูกปัด ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่มีความสุขที่ได้กลับบ้าน ที่รัก ลูก ข้ากลับมาแล้ว นางนีรีบวิ่งลงมารับด้วยใบหน้าซีดเผือด สามีเห็นท้องของนางนีก็รู้สึกสงสัยอย่างมาก และความโกรธก็พุ่งขึ้นมาทันที เฮ้ย ทำไมท้องภรรยาข้าถึงป่องแบบนี้ นี่เธอหักหลังข้าเราไปเป็นชู้กับคนอื่นงั้นเหรอ สามีหันไปถามลูกสาวนางเอกถึงเรื่องดังกล่าว เมื่อวันที่พ่อไม่อยู่ แม่ของเจ้าได้ไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือเปล่า อ๋อ คือว่า สามีย้ำ บอกความจริงมาเถอะลูก นางเอกร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว แม่ไปมีความรักลับๆกับงูเกงกองค่ะ สามีแทบไม่เชื่อหูตัวเอง กับงูเกงกองเนี่ยนะ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน ไม่อยากเชื่อเลย นางเอกอ้อนวอน คุณพ่อคะ อย่าทำอะไรแม่เลยนะลูก สามีกล่าวด้วยความเจ็บปวด ลูกไม่ต้องห่วง พ่อไม่ทำอะไรแม่ของลูกหรอก หลังจากรู้ความจริง สามีก็เก็บความแค้นไว้ในใจอย่างเงียบๆ เขาออกไปทำงานตามปกติ ส่วนท้องของนางนีก็ยังคงป่องขึ้นทุกวัน วันหนึ่ง เมื่อใกล้ถึงเวลาคลอดของนางนี สามีของเธอได้ออกอุบาย ที่รัก วันนี้เราไปอาบน้ำสระผมที่ทะเลสาบกันดีกว่า มันอยู่ห่างจากตำบลออกไปสักหน่อยนึง ถ้าที่รัก ข้าก็อยากไป ถึงมาถึงแล้ว หรือไปสระผมก่อนเถอะ นางนีไปสระผม โดยที่ไม่รู้ว่า สามีต้องการจะฆ่าเธอ ขณะที่นางนีกำลังนั่งเล่นน้ำอย่างมีความสุข สามีก็ดึงดาบออกมาเพื่อฟันนางนี แต่ยังไม่ทันลงมือ เสียงจากน้ำก็ดังขึ้น โอ๊ย ปล่อยเถอะเจ้าชายชั่ว อย่าฆ่าข้าเลย ทันทีที่ฟันลงไป ก็มีงูจำนวนมากมายข้างท้องออกมาจากท้องของนางนี งูพิษและงูไม่มีพิษ ทุกชนิดเลื้อยออกมาเต็มไปหมด
หลังจากฆ่างูทั้งหมดที่ออกมาจากท้องสามี ก็กลับบ้านไปโดยไม่บอกนางนีถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อภรรยาเดินทางกลับมาที่บ้าน สามีได้สั่งให้นางเอกเตรียมอาหารให้ทุกคน นางนีมองไปที่ชามอาหาร และพบว่าซุปดูมันมาก ลูก เจ้าใช้เนื้ออะไรทำอาหารเนี่ย นางเอกตอบด้วยความกลัว เนื้อหมูค่ะแม่ นางนีคิดว่าเป็นเนื้อหมูจึงกินอาหารเข้าไปตามปกติ ในระหว่างมื้ออาหารนั่นเอง มีนกกาตัวหนึ่ง บินมาเกาะบนกิ่งต้นพุทรา และมองเห็นหัวงูที่ถูกวางไว้บนกิ่งไม้ และหางงูที่ถูกเก็บไว้บนหิ้ง นกกาส่งเสียงร้องดังลั่น ก้า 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 นางนีกินเนื้อสามีตัวเอง ก้า ก้า จ้า ก้า เมื่อได้ยินดังนั้น นางนีจึงหันไปมองทางอีกา แล้วก็เห็นหัวงูเก่งกองบนกิ่งไม้ และหางงูบนหิ้ง น้ำตาเธอไหลออกมาทันที สามีเห็นดังนั้นก็รู้สึกโกรธกว่าเดิม เพราะเขาแน่ใจว่านางนีไปมีชู้กับงูจริงๆ สามีกล่าวอย่างเย็นชา ว่ายังไง อาหารไม่อร่อยหรือเปล่า กินให้หมดสิ อย่าให้ข้ารู้นะ ว่าจะเอาไปท้องกับงูที่ไหนมา วันหนึ่ง เมื่อใกล้ถึงเวลาคลอดของนางนี สามีของเธอได้ชวนเธอไปอาบน้ำด้วยกันที่ทะเลสาบที่อยู่ห่างไกล โดยออกอุบายให้นางนีไปสระผมก่อน ขณะที่หญิงสาวกำลังนั่งเล่นน้ำอย่างมีความสุข สามีก็ดึงดาบออกมาเพื่อฟันนางนีทำให้มีงูจำนวนมากมายข้างตัวทะลุออกมาจากท้องของนางนี งูเหล่านั้นดิ้นรนหนีตาย งูส่วนที่ไม่ถูกฆ่าได้พากันเข้าไปใต้หินบ้างก็เข้าป่า นับตั้งแต่เหตุการณ์นี้เป็นต้นมา งูชนิดต่างๆมากมายที่มีทั้งพิษและไม่มีพิษ จึงปรากฏตัวขึ้นในโลกนี้ เดิมทีในป่านั้นมีเพียงงูแกมกองเท่านั้น เรื่องราวนี้จบลงด้วยความเจ็บปวดและการจากลา เมื่อตัวอยู่ไกลกัน ใจก็ย่อมห่างเหิน แต่สำหรับพวกเขา ความโลภและความแค้น ได้สร้างผลกรรมอันยิ่งใหญ่ จนทำให้สายพันธุ์งูพิษปรากฏตัวขึ้นโลกใบนี้ เป็นมรดกแห่งความผิดหวัง